โอเคนะ มาถึงนี่ทบทวนหน่อยวิตามินอะไรที่ละลายในไขมันบ้าง A D E K โอเคนะ ผ่านนะ ต่อมาวิตามินที่ละลายในน้ำลูกวิตามินที่ละลายในน้ำมีอะไรบ้างอ่ะ เห็นไหมน่ากินน่ากินนะ เรียนเรื่องนี้แบบหิวเลยนะ พอเรียนเสร็จนะไปกินข้าวนะ โอ้กินเลยนะ ไปรับประทานข้าว โอเคไหมลูก ไปรับประทานข้าว อืม หนูก็ลองสังเกตซิว่ามื้อเนี้ย หนูกินวิตามินอะไรไปบ้าง กินสารอาหารอะไรไปบ้าง ครบเปล่านะ ถ้าไม่ครบก็ต้องจัดการนะคะ ให้ตัวเองรับประทานอาหารให้ครบนะ บอกคุณพ่อคุณแม่วันนี้หนูกินอะไรไปบ้างนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะแปลกใจว่า เออ ลูกเราเปลี่ยนไปนะ อืม อ่ะ วิตามินที่ละลายในน้ำนะคะ วิตามินที่ละลายในน้ำก็ที่พี่ยกตัวอย่างมาก็จะมี บี หนึ่ง บี สอง บี สิบสอง แล้วก็ C ซึ่งออกข้อสอบบ่อยนะคะ ซึ่งออกข้อสอบบ่อย วิตามิน บี หนึ่ง เนี่ยนะ พบที่ไหนลูก พบที่ไหนวิตามิน บี หนึ่ง พบที่ ข้าวซ้อมมือลูกข้าว รู้จักข้าวซ้อมมือไหม ข้าวซ้อมมือก็คือข้าวที่เอ่ออาจจะไม่สวยนะลูกนะ แต่ว่ามีสารอาหารเยอะอะนะคะ เขาไม่ได้ขัดสีอะลูก เขาไม่ได้ขัดสี คือยังเม็ดข้าวยังแบบมีเหลืองๆอยู่อะ มีแบบเหลืองๆอยู่ แต่เอาเปลือกออกแล้วนะ แต่เขายังมีแบบพอเปลือกออกปุ๊บก็จะมีแบบเหลืองๆเคลือบอยู่นิดๆแต่ลูก อันนี้คือข้าวซ้อมมือ แล้วก็เนื้อสัตว์ก็มี เนื้อสัตว์ ถั่วลูกถั่ว ไข่แดง นะคะ อ่ะ มันช่วยอะไรล่ะลูกวิตามิน บี เนี่ยนะ เม็ดถั่วต่างๆ แล้วมีเขาช่วยอะไรล่ะ ช่วยเรื่องระบบประสาทกล้ามเนื้อลูกนะ ระบบประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อนะ นะ ระบบประสาทของเราสำคัญไหมลูก สำคัญ กล้ามเนื้อของเราสำคัญไหม สำคัญ ถ้าขาดไปก็ทำให้เป็นโรคเหน็บชา เห็นไหม ทำให้เป็น อ๋อ คนละสีนะ อืม พี่ว่าพี่ทำสไลด์ได้สวยนะ ทำเอกสารสวยนะ หนูว่าเหมือนพี่ไหม <laughs> ปวดกล้ามเนื้อด้วย ปวดกล้ามเนื้อเพราะว่าอะไร มันช่วยระบบประสาทและกล้ามเนื้อไงถ้าหนูขาดก็ปวดกล้ามเนื้อนะ อ่ะ อันนี้คือวิตามินอะไรลูกวิตามิน บี หนึ่ง นะหาได้จากข้าวซ้อมมือถ้าขาดแล้วก็เป็นโรคเหน็บชานะต่อไปวิตามิน บี สอง พบได้ที่ไหนลูกวิตามิน บี สอง พบได้ที่ตับเห็นไหมลูกตับมาเลยตรงนี้ตับนะกินตับเนี่ยมีประโยชน์นะได้วิตามินหลายอย่างเลยไข่ใช่ไหมลูกมีไข่นี่ไข่ ดูลูกไปลูกมีอะไรอีกถั่วใช่ไหมลูกถั่วเห็ดใช่ไหมเนี่ยเห็ดอยู่ข้างๆกันเนี่ยนมนะนมเอายีสต์เอาจากแม่ยีสต์อ่ะ อืม อืม ผักใบเขียวก็มีตรงนี้ผักใบเขียวก็มี อืมผักใบเขียว เนี่ยเห็นไหมดูจากรูปใช่ไหมลูกนะเนื้อสัตว์ต่างๆก็มีนะเนื้อปลาแซลมอนเนื้อหมูก็มีนะ บี สอง นะคะ ถ้าขาดอ่าเดี๋ยวดูก่อนว่ามันช่วยอะไรพี่ก็จะขาดอย่างเดียวเลยอ่าช่วยบำรุงสมองโอเคไหมลูกหนูต้องกินเลยนะ บี สอง เพราะมันช่วยบำรุงอะไรบำรุงสมองไงนึกอะไรไม่ออกก็กินตับกินไข่นะลูกนะมีประโยชน์นะคะ อืม ถ้าขาดถ้าขาดก็ทำให้เป็นโรคปากนกกระจอกนะทำให้เป็นโรคปากนกกระจอก ทำให้ เป็นโรค ปากนก กระจอกนะรู้จักปากนกกระจอกไหมที่มุมปากมันเป็นแผลอะนะเป็นแผลเปื่อยๆอะนะปากนกกระจอกอันนั้นแหละอีกอันนึงก็คือผิวหนังแห้งและแตกนะผิวหนังแห้ง แห้ง และแตก นะคะ ตามัวนะคะตามัวนะ ต่อไปวิตามิน บี สิบสอง นะคะวิตามิน บี สิบสอง นะพบที่ไหนบ้างวิตามิน บี สิบสอง พบได้ที่ไหนบ้าง พบได้ที่ไหนบ้างลูกวิตามิน บี สิบสอง เห็นมีเห็นไหมลูกเห็นไหมตับอีกแล้วไหมตับนะ ตับอะไรอีกลูกไข่มาอีกแล้วอ้าวไข่โอ้โห ตับไข่นี่เป็นพระเอกเลยนะ เนื้อเนื้อปลาใช่ไหมลูกเอาเนื้อปลาเนี่ยเนื้อปลานะเนื้อปลา นี่ก็ บี สิบสอง ใช่ไหมนมโอ้โหเต็มไปหมดเลยอ่ะพอแล้วมันช่วยอะไรบ้างช่วยอะไรลูกบ้างลูกช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงนะวิตามิน บี สิบสอง เนี่ยมันจะเป็นส่วนประกอบของเอ่อธาตุเหล็กนะซึ่งธาตุเหล็กเนี่ยก็ เกี่ยวกับการสร้างเม็ดเลือดแดงถ้าขาดก็ทำให้เป็นโรคโลหิตจาง อ่าเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนสีเนาะ นะเป็นโรค เป็นโรคโลหิตจาง แล้วก็เกี่ยวกับประสาทเสื่อมนะลูกเนาะประสาทเสื่อมเลย ประสาทเสื่อมนะคะ พบที่พบที่ไหน พบได้ที่ไหน วิตามินซีพบได้ที่ไหนลูกดูสิวิตามินซีพบได้ที่ไหนผักผลไม้ นะวิตามินซีก็คือพบที่ผักผลไม้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมลูกนะโดยเฉพาะผลไม้ที่มีรสอะไร รสเปรี้ยวนะคะ โดยเฉพาะ ผลไม้ที่มี รสเปรี้ยวนะอืมรสเปรี้ยว โอเคนะ ช่วยรักษาสุขภาพ ช่วยรักษาสุขภาพฟันและเหงือกนะถ้าขาดเป็นยังไงลูกถ้าขาดเป็นยังไงก็คือทำให้เลือดออกตามไรฟัน อุ้ย นั่น นะทำให้เลือดออกตามไรฟันนะถ้าขาดนะพอจะเข้าใจกันไหมเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นไงลูกนะ เป็นหวัดง่ายนะถ้าขาดแล้วเป็นหวัดง่าย แล้วมีอะไรอีกลูก เลือด หลอดเลือดฝอยเปราะ นะหลอดเลือดฝอยเปราะ อืมเปราะนะคะ ก็พวกอะไรนะลูกเลือดกำดงกำเดาพวกนี้นะนะต้องทานวิตามินซีเยอะๆนะคะ ต่อมานะลูกเกลือแร่เกลือแร่เกลือแร่ก็จะมีอะไรบ้างลูกเกลือแร่ก็จะมีแคลเซียมพี่ก็เอาจะเอาหลักๆมาเหมือนเดิมนะลูกนะมีแคลเซียมฟอสฟอรัสแคลเซียมก็คืออ่า C ใหญ่ A เล็กฟอสฟอรัสก็คือตัว P โซเดียมก็คือ Na นะลูกนะฟลูออไรด์ก็คืออะไรลูก F นะ F หรือฟลูออรีนนั่นเองเหล็กก็คือ Fe แล้วก็แร่ธาตุไอโอดีนก็คือ I ใหญ่ อ่ะมาดูกันทีละตัวดีกว่า เรามาดูกันในเรื่องของแคลเซียมก่อนแคลเซียมก็คือ ซี เอ นะพบได้ที่ไหนบ้างลูกแคลเซียมเนี่ยพบได้ที่ไหนบ้าง แคลเซียมพบได้ที่ไหนบ้างดูจากรูปสิพี่อุตส่าห์เอารูปมาให้เพื่อให้น้องๆได้เป็นไงลูกจดจำได้มากยิ่งขึ้นพบได้ที่ไรมีถ้วยนี่ตั้งอยู่นมลูกนมมีอะไรอีกถั่วลูกถั่ว นะถั่วต่างๆใช่ไหมลูกนะถั่วต่างๆแล้วมีอะไรอีกลูกไข่แดง ผักใบเขียวก็มีนะผักใบเขียว กุ้งแห้ง กุ้งแห้งด้วย อืมปลาตัวเล็กๆก็มี ปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวปลาสร้อย นะเออแล้วเป็นส่วนประกอบของอะไรและธาตุแคลเซียมเป็นส่วนประกอบสำคัญของกระดูกและฟันนะ ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อโอ้โห เยอะไปหมดเลยนะคะถ้าขาดเป็นไงลูกถ้าขาดทำให้เป็นโรคกระดูกอ่อน กระดูกอ่อน รู้จักโรคกระดูกอ่อนไหมลูกนะ กระดูกเปราะ กระดูกแตกหักง่ายนะ และหักง่าย อ่ะ มาดูซิต่อมาฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสพบได้ที่ไหนลูกหนูดูรูปภาพตามนะพบได้ที่ไหน พบได้ที่เนื้อสัตว์ใช่ไหมลูกเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ไข่ใช่ไหมลูกไข่นะคะ เนื้อปลาใช่ไหมลูก อืมใช่ไหม ผักบางชนิดก็มีนะมีถั่วก็มีนะ อ่ะเป็นส่วนประกอบของอะไรลูกเป็นส่วนประกอบของอะไร อ่ะเป็นส่วนประกอบของอะไรลูกเป็นส่วนประกอบของกระดูกและฟันนะมันจะทำงานร่วมกับแคลเซียมนะจะไปด้วยกันสองตัวเนี้ยนะ ก็ถ้าขาดก็จะมีอาการคล้ายๆกับการขาดแคลเซียมแหละก็คือทำให้เป็นโรคกระดูกอ่อนนะคะกระดูกเปราะและก็หักง่ายพี่เขียนว่าเออพี่เขียนเหมือนกันเลยนะทำให้เป็นอะไรลูกโรค กระดูกอ่อน กระดูกอ่อนก็คือไม่คงรูปนะอืมแล้วอะไรอีกกระดูกเปราะ เพราะว่าเขาทำงานร่วมกันไงลูกนะแล้วก็ หักง่าย อ่ะต่อมามาดูของโซเดียมลูกมาดูของโซเดียมโซเดียมก็คือซอลนะพบได้ที่ไหนซอลซอลคืออะไรเกลือเกลือพบได้ที่ไหนลูกก็เกลือแกง นะเกลือแกง และอาหารที่มีส่วนผสมของเกลือก็ได้ นะของเกลือนะคะเกลือหรือว่าโซเดียมเนี่ยเขาจะเป็นไงลูกควบคุมปริมาณน้ำในเซลล์นะเดี๋ยวหนูเรียนลึกขึ้นไปเขาก็จะมีระบบนะคะในการที่ โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มอะไรยังไงนะเดี๋ยวก็จะได้เรียนในลำดับต่อไปแต่ว่าตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะก็คือควบคุมน้ำในเซลล์ใน ร่างกายก่อนนะ ถ้าเกิดคนเป็นโรคไตเนี่ยนะถ้าเกิดรับประทานเกลือไปเยอะเนี่ยก็เป็นไงลูกอาจจะควบคุมไม่ได้นะควบคุมน้ำไม่ได้เขาเลยบอกว่าโรคไตห้ามรับประทานเกลือเยอะห้ามรับประทานเค็มนะลูกนะเพราะมันจะบวมนะ ถ้าขาดก็ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ถ้าขาดเกลือนะ อ่อนเพลียความดันต่ำด้วย นะคะ ความดันต่ำก็คือ เก้าประมาณต่ำข้างตัวบนซิสโทลิกนะ นะต่ำกว่าเก้าสิบนะข้างล่างก็ต่ำกว่าหกสิบนะคะจะเป็นความดันต่ำ ซิสโตลิกกับไดแอสโตลิกนะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนนะลูกนะและเป็นตะคริวง่าย อ่ะ ต่อมาฟลูออไรด์ฟลูออไรด์พบได้ที่ไหนลูกฟลูออไรด์พบได้ที่ไหนบ้าง พบที่น้ำดื่มจากธรรมชาติใช่ไหมฟลูออไรด์นะน้ำดื่มจากธรรมชาติ นะน้ำดื่มจากธรรมชาติเช่นอะไรลูกเช่นอะไร ชานะชามีอะไรอีกอาหารทะเลผักและผลไม้พบได้หมดเลย นะผักและผลไม้ มันอยู่ที่ไหนบ้างมันเป็นมันช่วยอะไรบ้างนะส่วนประกอบ เป็นอะไรลูกเป็นส่วนประกอบของสารเคลือบฟันนะก็คือ ไม่ทำให้ฟันผุนั่นเองถ้าขาดก็คือทำให้ฟันผุ นะทำให้ฟันผุ นะคะฟลูออไรด์นะคะอยู่ในยาสีฟันนั่นเองนะ อ่ะต่อมาลูกในเรื่องของธาตุเหล็กนะธาตุเหล็กไม่ใช่เหล็กที่ยกที่ยกหนักๆนะอันนี้เป็นอะไรลูกแร่ธาตุนะคะ อยู่พบอยู่ที่ไหนดูรูปสิลูกพบอยู่ที่ไหนบ้าง พบอยู่ที่ไหนบ้าง โอ้ตับอีกแล้วนะตัวท็อปนะตับ เครื่องในสัตว์ เครื่องในสัตว์ นะเครื่องในสัตว์ ไข่แดงนะไข่แดงก็ตัวท็อปเลยนะคะไข่แดง ผักใบเขียวด้วยเห็นไหมผักใบเขียว เนี่ยก็คือ iron ก็คือเหล็กนะลูกนะ iron เนี่ย iron ก็คือเหล็กนะ เออ เป็นส่วนประกอบของอะไรลูกเอนไซม์นะเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์และเฮโมโกลบินในเม็ดเลือดนะในเม็ดเลือดเราก็จะมีส่วนประกอบของธาตุเหล็กนะแล้วก็เป็นส่วนประกอบเหล็กก็เป็นส่วนประกอบของเฮโมโกลบินนะคะในเม็ดเลือดแดงถ้าขาดก็เป็นไงลูกทำให้เป็นโรคโลหิตจางนะคะ โลหิตจางนะมีอาการอ่อนเพลียและเหนื่อยง่ายนะ มีอาการอ่อนเพลียและเหนื่อยง่าย นี่ไงก็คือเป็นอะไรลูก ต้องรับประทานธาตุเหล็กเยอะๆทำไมหนูคิดว่า ทำไมต้องมีอาการอ่อนเพลียและเหนื่อยง่ายเพราะว่าโลหิตจางก็คือเม็ดเลือดแดงเนี่ยไม่สามารถที่จะนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้พอร่างกายเราไม่มีออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายก็จะเกิดอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายตามมาโอเคไหมลูกมันก็สอดคล้องกัน ต่อมาไอโอดีนนะเกลือแร่ที่เป็นไอโอดีนนะไอโอดีนพบได้ที่ไหนลูกอาหารทะเลทุกชนิดเลยนะ ทะเลทุกชนิดเลยนะอาหารทะเลทุกชนิดเลยนะรวมทั้งเกลืออะไรด้วยเกลือสมุทรด้วย นะเกลือสมุทรด้วย นะ อาหารทะเลทุกชนิดหนูเห็นไหมมีทั้งอะไรลูกปลาทูกุ้งหอยโอ้เต็มไปหมดเลยมะเขือเทศนะเออนั่นนะเต็มไปหมดเลยมันทำหน้าที่อะไรลูกควบคุมการเผาผลาญอาหารทำให้เกิดอะไรลูกทำให้เกิดพลังงานนะถ้าเกิดขาดก็ทำให้เป็นโรคคอหอยพอกได้ นะ คอหอยพอกก็คือ นะคอหอยโตๆหน่อยนะคอหอยโตๆหน่อย อืมอ้าว ใบหน้าต่อไปนะมาดูน้ำนะคะน้ำก็คือมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรลูกน้ำเป็นส่วนประกอบของอวัยวะนะคะและส่วนต่างๆของร่างกายนะคะทำให้ร่างกายเราสดชื่นนะคะเราควรดื่มน้ำวันละกี่แก้วนะหกถึงแปดแก้วนะเพื่อน้ำเนี่ยจะได้ไปลำเลียงสารอาหารต่างๆในร่างกายช่วยในการขับถ่ายช่วยในการควบคุมอุณหภูมิให้คงที่อะไรต่างๆอ่ะเดี๋ยวพี่สรุปให้เลยก็แล้วกันนะ น้ำนะ ขาดไม่ได้เลยนะร่างกายขาดไม่ได้เลยหนึ่งก็ควบคุมแล้วกันนะควบคุม อุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ อ่ะ สอง ช่วยลำเลียงสารอาหาร ช่วยลำเลียงสารอาหารและสารต่างๆในร่างกาย เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่าน้ำเป็นส่วนประกอบของเซลล์นะ ในเซลล์ส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยน้ำนะคะ แล้วร่างกายเรามันก็ประกอบไปด้วยหลายๆเซลล์นะลูกนะ ช่วยในการขับถ่ายด้วย เป็นไงลูก ถ้าเราดื่มน้ำน้อยเป็นไง เราก็จะขับถ่ายลำบาก อุจจาระแข็งใช่ไหมลูกนะ แบบนี้นะ ช่วยในการขับถ่ายให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม เป็นส่วนประกอบของอวัยวะ พี่เขียนละกัน เป็นส่วนประกอบของอวัยวะและส่วนต่างๆของร่างกาย นะส่วนต่างๆของร่างกายอ่ะเหลืออีกสองข้อน้องๆคิดว่า น้ำมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะส่วนพี่นะคะจะทบทวนให้ว่าเราเรียนอะไรกันไปบ้างนะก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะเราเรียนอะไรกันไปบ้างหนึ่งนะคะเราเรียนเรื่องอาหารนะคะอาหารคือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายอาหารจะแบ่งเป็นห้าหมู่นะคะก็หมู่แรกก็จะเป็นโปรตีนนะคะหมู่ที่สองก็คาร์โบไฮเดรตหมู่ที่สามวิตามินเกลือแร่ใช่ไหมลูกวิตามินเกลือแร่แล้วก็หมู่ที่ห้าก็คือไขอะไรลูกไขมันนะคะ อ่าต่อมาสารอาหารสารอาหารก็คือ สิ่งที่เรากินไปแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายนะจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะสารอาหารหกชนิดแต่แบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่ให้พลังงานแก่ร่างกายกับอีกกลุ่มหนึ่งไม่ให้พลังงานแก่ร่างกายนึกภาพตามพี่นะว่าเราเรียนไปถึง เราเราเรียนไปถึงตรงไหนนึกภาพตามนะ ถ้าน้องๆนึกภาพตามที่พี่พูดได้แล้วก็พูดได้เหมือนที่พี่พูดแสดงว่าน้องๆเรียนเข้าใจเรียงลำดับเข้าใจแล้วน้องๆจะไม่ลืมเลยนะน้องๆจะไม่ลืมเลย อ่ะ เสร็จแล้วอาหารมีทั้งหมดสองกลุ่มใช่ไหมลูกกลุ่มที่ให้พลังงานก็จะมีอะไรบ้างลูกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันนะโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่ต่อกรัมส่วนไขมันให้พลังงานเก้ากิโลแคลอรี่ต่อกรัมวิตามินเกลือแร่และน้ำไม่ได้ให้ พลังงานแต่มีความจำเป็นต่อการอะไรลูก ต่อการดำรงชีวิตนะถ้าขาดก็จะเป็นโรคต่างโรคต่างๆตามมาใช่ไหมลูกนะก็มาดูในส่วนของเรื่องคาร์โบไฮเดรตนะคะคาร์โบไฮเดรตก็จะเป็นพลังงานหลักแก่ร่างกายให้ความอบอุ่นใช่ไหมลูกนะส่วนโปรตีนก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอใช่ไหมลูกหลักๆก็คือให้พลังงานด้วยแล้วก็ไขมันก็จะเป็นอะไรลูกนะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะ เป็นตัวที่ละลายวิตามิน A D E K นะส่วนวิตามินก็จะแบ่งเป็นสองประเภทประเภทหนึ่งละลายในน้ำอีกประเภทหนึ่งละลายในไขมันนะคะที่ละลายในไขมันก็มี A D E K ละลายในน้ำก็มี บี หนึ่ง บี สอง บี สิบสอง และวิตามิน C วิตามินที่ที่ละลายในไขมันก็จะมีวิตามิน A นะคะเกี่ยวกับอะไรลูก A ตา A เกี่ยวกับตาชา B D ดูกใช่ไหมลูก E หมัน K เลือดแล้วก็อะไรลูก ก็หมดแล้วนะลูกนะอันนี้คือวิตามินที่ละลายในไขมันส่วนวิตามินที่ละลายในน้ำก็จะมี บี หนึ่ง ก็เกิดจากข้าวซ้อมมือใช่ไหม ถ้าเกิดรับขาดก็จะทำให้เป็นโรคเหน็บชาใช่ไหมลูกนะมีแต่วิตามิน บี สอง ใช่ไหม บี สิบสอง นะระบบประสาทแล้วก็วิตามิน ซี ช่วยในเรื่องของอะไรลูกเป็นหวัดนะลูกนะเลือดออกตามไรฟันอะไรต่างๆต่อมาจะเป็นในเรื่องของเกลือแร่เกลือแร่ก็จะมีแคลเซียมฟอสฟอรัสไอโอดีนธาตุเหล็กนะลูกเนาะหนูก็ไปจำมาเองนะต่อมาเรื่องสุดท้ายก็คือน้ำใช่ไหมลูกนะประโยชน์ของน้ำก็คือนะควบคุมอุณหภูมิของร่างกายช่วยลำเลียงสารอาหารต่างๆในร่างกายช่วยในการขับถ่ายเป็นส่วนประกอบของอวัยวะอวัยวะต่างๆในร่างกายพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเราเรียบเรียงอย่างนี้ได้ปุ๊บนะนะก่อนที่เราจะเรียบเรียงอย่างนี้ได้เราต้องมีความเข้าใจมีความรู้นะลูกนะมีมีมีเกิดการจดจำนะลูกนะถ้าวิทยาศาสตร์นะก็ต้องใช้ความจำนิดนึงนะแต่ถ้าหนูทบทวนแบบนี้ทุกวันนะลูกนะสมมุติว่าเราเรียนวันนี้ไปแล้วนะลูกนะแล้วเราก็ทบทวนของวันนี้ด้วยเราเรียนของพรุ่งนี้นะคะเราก็ทบทวนของวันนี้แล้วพรุ่งนี้ด้วยแบบนี้ทบทวนทบทบกันไปเรื่อยๆจะทำให้หนูเก่งนะคะแล้วก็พอหนูเก่งหนูก็จะชื่นชอบนะคะสิ่งที่หนูสิ่งที่หนูเรียนสิ่งที่หนูกระทำไปเองเพราะสิ่งต่างๆที่หนูเรียนไปเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อหนูทั้งนั้นเลยลูกนะมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเราทั้งนั้นเลยนะมันเกี่ยวกับร่างกายของเรานะ